ทำดีแล้วไผสิตีก็ตามสร้างทำถูกต้องยันหย่อก็สร้างตาม ฝังลักหมั่นล่มสิตีห้อยหาถอดสนเนิงสิแงนหนาเบิ่งล่มล่มก็ล่มมาถอนฟ้องก็ฟ้องมาถอนฟ้องของต้องตะฟัง คอยสินั่งอยู่หินก่อนล่างหัวหยุ่มเบิ่งฟ้อง นินทามาเถิดสรรเสริญมาเถิด ถ้าเข้ามาถึงตรงนี้มีชื่อใหม่อีกว่าอัสสาสัปปตา ธรรมอันทำให้ถึงซึ่งความเบาใจ เบาใจตั้งแต่วันนี้เลยถ้าเราตายวันนี้คนอย่างเราไม่มีทางที่จะไปตกนรก มั่นใจที่ถึงขนาดว่าจะไปพบยมพบาลที่ไหนก็ได้ เผชิญหน้ากันเชิดหน้าพูดจากับยมพบาลสบายๆแต่เดี๋ยวนี้เรามั่นใจได้ถึงขนาดไหน ศรัทธาเป็นหัวหน้าที่จะทำให้ศีลยากแค่ไหนรักษาได้สมาธิลำบากแค่ไหนก็ปฏิบัติได้ จะจาคะคือสละอารมณ์ที่มันต่อต้านอยู่ในจิตในใจสลัดทิ้งได้ ท่านจึงเอาศรัทธาออกหน้ามาก่อน แต่ไม่ใช่ศรัทธาแบบเทว นิยมศรัทธาแบบพระเจ้านะศรัทธาอุดตันศรัทธาทางตัน ศรัทธานี้เชื่อพระพุทธเจ้ามันมีร่องไหล ร่องของปัญญาพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างไร ท่านบอกว่าเทวานะอิจฉติปุริสปรกมัสสะ เทวดาก็ไม่สามารถจะมากีดกันความภาคเพียรพยายามของมนุษย์ได้ เคยได้ยินไหมคำนี้ไม่ได้ยินจำไว้ เทวานะอิจฉติปุริสปรกมัสสะ ต่อให้เทวดาพระเจ้าที่ไหนก็ไม่สามารถจะกีดกั้นความภาคเพียรพยายามของมนุษย์ได้ เครื่องวัดศรัทธา จึงตอกลงไปว่าศรัทธานิวิถามูรชาตาปฏิทิตาทันห้าอสังห้าริมาสมเนนวาเทเวนวาเกนจิวาโลกสมิง เป็นรากอย่างลงเหมือนต้นไม้มีรากแก้ว เทวดาไหนก็ตามอินพรหมยมยักษ์ มนุษย์สมณพราหมณ์ใดๆในโลกจะมาชักชวนหนีจากพระรัตนตรัยความเชื่อไขว้เขวไม่มีทาง เอาเงินมาจ้างกี่หมื่นล้านไม่มีทาง จะยากจะจนแค่ไหนไม่ยอมก้มหัวลงให้แก่ความชั่ว จะมีความสุขอยู่กับความดีเพราะนั้นธรรมสี่ประการนี้ยังมีชื่ออีก สุขาหาโร ผมตั้งใจจะรวบรวมชื่อหมวดธรรมหมวดเนี่ย มันมีกี่ชื่อ รวบรวมเท่าไหร่ก็ไม่หมด แต่ท่านแสดงไว้กับคนหลายที่หลายระดับ มันจะมีชื่อ สุขาหาโรนี่ชื่อหนึ่งแปลว่าธรรมอันเป็นอาหารให้เกิดความสุขอาหารใจ ถ้ามีธรรมสี่ประการนี้ศรัทธาศีลจาคะปัญญานี้ แม้จะไม่มีเงินเลย ยากจนแค่ไหน ก็พอจะมีความสุขได้อยู่ในใจ จิตใจมันมีรูระบาย เห็นเขาร่ำเขารวยมากๆก็